สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง AuuFlatGamer นะครับผม
Seems to be something mysterious about this photographic apparatus.
วันนี้ เราจะมาสอนการหาภาพถ่ายของกิจกรรม
We should look.
โชคลาภหลากสีเนี่ยนะครับผม ซึ่งผมจะบอกว่าแต่ละรูปหรือว่าแต่ละภาพอะเราควรไปถ่ายที่ไหนนะครับผม เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันได้นะครับผม หลังจากผมวิ่งทั่วแมปมาสักแป๊บหนึ่งอะครับ ผมก็ได้มาเจอภาพถ่ายภาพหนึ่ง ซึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกแล้วนะว่ามันอยู่บริเวณไหน เนี่ยครับ ได้สีแดงจากตรงนี้ครับ พอเวลาเรามากด Z ตรงนี้เนาะ มันจะขึ้นเป็นโฟกัสแบบเนี้ย เห็นไหม โฟกัสแบบเนี้ย เดี๋ยวผมทำให้ดูดีกว่า เนี่ย เห็นไหม พอเรากดปุ๊บ มันก็จะได้เหมือนที่เราได้เมื่อกี้นะครับผม เป็นรูปภาพสีแดง จะอยู่บริเวณนี้นะครับผม เจออีกที่หนึ่งแล้วครับผม สีแดง เดี๋ยวผมลองกดดูแล้วกัน อ๋อ ได้มาอีกแล้ว งั้นแสดงว่าเราต้องไปในสถานที่ที่มันมีไอ้ดอกไม้เนี่ย ชัวร์ เดี๋ยวผมขอหาดอกไม้ก่อนแล้วกัน ดอกไม้ที่มันเป็นไฟอ่ะ วิ่งมาอีกสักแป๊บนะครับผม เราก็จะเจอ มันจะอยู่บริเวณนี้ มันจะมีทั้งหมดสามดอกนะครับผม นี่เราก็จะเจออีกสองดอก เดี๋ยวเราลองกดดิ ใช่ครับ ใช่เลย เนี่ย เห็นไหม ได้เรื่อยๆอะ ผมว่าเราต้องไปตามหานี่เว้ย เนี่ย สีแดงเนี่ย ดอกไม้สีแดงอะ อืม มันจะสุ่มเหรอ มันจะสุ่มรูปภาพครับ เนี่ยครับ พอเราวิ่งมาบริเวณนี้เราก็จะเจอไอ้ดอกไม้สีแดงอีก เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอ ตี
Don't waste my time.
ตัวนี้แป๊บนึง
Huh. Submit! Ugh, you wait.
เนี่ยพอเราวิ่งมาใกล้เราก็กด Z อืม เหมือนผมรู้สึกว่าเหมือนมันสุ่ม สุ่มภาพเลยอะ เนี่ยเห็นไหม มันผมเหลือสาม สามรูปแล้วนะ ผมวิ่งแป๊บ แถวนี้เหมือนจะมี เหมือนจะมีอีกนะ ดอกไม้สีแดง นี่ไง นี่ไง ตรงนี้
It's nothing.
เดี๋ยวผมขอตีมอนหน่อยนะครับ
It's nothing.
นี่ไง ดอกไม้สีแดง วันนี้ผมเหลืออยู่สามฟิล์มแล้วเนี่ย เนี่ยเห็นไหมผมว่ามันสุ่มเว้ย ผมชัวร์ ว่ามันสุ่มรูปแน่นอนอะ คือเราถ่ายสีแดงแต่เราได้สีอื่นอะ นี่ครับที่สุดท้ายที่มีไอ้ดอกไม้อยู่เนี่ยจะอยู่ บริเวณตรงนี้นะครับ เรามาถ่าย สีน้ำตาลเหรอ ผมว่ามันสุ่ม สุ่ม สุ่มจริงๆอะ สุ่มภาพ พอวิ่งมาอีกสักแป๊บหนึ่งอะครับ ผมรู้สึกว่าผมน่าจะเจออีกรูปหนึ่งละ เดี๋ยวผมลองกดตัว แซด ดีกว่า พอเราหาภาพถ่ายครบนะครับผม เรามากดคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้เนาะ แล้วเรามาแลกเปลี่ยน อืม อืม นี่ไง ยืนยันการแลกเปลี่ยน เราก็จะได้ของรางวัลมา เห็นไหม มันก็จะหักภาพถ่ายเราไป เราสามารถเอา เราสามารถเอาภาพถ่ายให้เพื่อนได้นะ เดี๋ยวผมแป๊บนึง ตรงไหนวะ เดี๋ยวแป๊บ แป๊บนะครับผม เนี่ยครับ เข้ามาที่แลกเปลี่ยนเนี่ย สมมุติเราจะส่งให้คนคนนี้ เราก็ส่งได้นะ เนี่ย เห็นไหม ยืนยัน เห็นไหม เราก็จะส่งของขวัญให้เขาได้ โอเคครับผม จบไปแล้วกับกิจกรรมการตามหาภาพถ่าย หลากสีนะครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ